เจ้าเจ้ากินบ่เป็นตาแซ่บ
นี่นะในเก็บนี่ถุงนี่นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอากล้วยบัดนี้
ค่ะมื้อนี้มากินยำวุ้นเส้นนำกันจ้าแซ่บๆเลยค่ะ
เอายกเขา ทำยังไง
แซ่บๆจ้ามื้อนี้จ้า
เฮ็ดกินแต่แซ่บเลยปัญหาเบิ่งไงหั่นมันเป็นแต่แซ่บอีหลีเห็นเพิ่นนั่งเฮ็ดนั่งกินเนาะ
ค่ะ
อันนั้นที่เป็นเล็กหน่อย
แต่ว่าบ่มีผักผักกินหมดแล้วจ้า นี่ก็จะมี
อันมามาญี่ปุ่นบ่เห็นเขากินในโทรทัศน์เป็นตาแซ่บ
กล้วยบวชชีจ้า เปิดเอาไหมรถ
ไปซื้อมาแล้วบ่กิน
เปิดเอา
เสียไปแล้วผู้ใดไปถอด
บอกเฮานี่แหละเฮานึกว่าเฮาบ่เห็นเจ้าของว่าเฮ็ดหยังค่ะ อันนี้ไอศครีมไอศครีมหนึ่งถ้วยค่ะ
โอ้ย
อือหือ
เอาอีก
แซ่บ แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เรากินได้แล้วของผม
อืม
ได้แม่
แซ่บเลยเว้ยเนี่ย
นี่ตัวอะไรจริง
แม่เล่มหัวแม่เล่มหัวไว้
อืม
จ้า
สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุสวัสดีจ้า
ไปทำงานทางหน้า
อันงานทางนาไปเออไปหาผู้คนก่อน
ค่ะ อยู่ข้างๆก็มีหลายคนอยู่จ้ะ
เออจ้าแม่แม่เอ้ย
แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้อง
เขากล้องนี่ดอก อยากอายกล้อ
บ่เข้า
<laughs>
ง
ดอกจะอายกล้อง
ค่ะ มื้อนี้เพิ่นอยากอายกล้องว่าซั่น
กินบ่แซ่บ
กินข้าวซุ่มกันให้กินกินข้าวซุ่มกันมีหลายคนจ้า
กินใน
เดี๋ยว
เขา
วัดเด้อ
สิลักแอบ
อยู่วัด
กินในวัดเด้อ
เดี๋ยวสิลักแอบถ่ายเพิ่นอยู่จ้า มากินยำวุ้นเส้นนำกันนะจ้ามื้อนี้จ้า อือหือ
เฮ็ดหยังก็เป็นตาแซ่บเนาะ
เขาอยู่วัด
ตาตีจักหน่อย ขอบคุณ <coughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่จะตะ ข้าจะกินก็เลยเว้าว่า ถนัดปานใด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องอาอิ๋ง YouTube จ้า
เห็นมายูทูบ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ามื้อนี้มาเฮ็ดบุญอยู่วัดจ้า
มาแล้วสิเปิดเบิ่งอยู่ดอก
จ้ามื้อนี้ มามาวัดมาจังหันจ้า ก็เลยมากินยำวุ้นเส้นจ้า
ว่ามันขวดน้ำเฮา
เนี่ยเพิ่นเฮ็ด
ยันยืนอย่าค้ำดูล่ะขวดน้ำย่าย
อ๋อขอโทษ แซ่บ
กับอันนี้เขาจะพูดบอก นะแนวไง
ไม่น่ากินหลายอย่างอยู่เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งจ้า หืม
เอาแค่มาไว้
นูบลู
อืม
ว่า
อันนี้ก็มีนมหนึ่งกล่องแล้วก็มีขนม
ว่าแต่พูดแล้วเคยเอามา
อันนี้ก็คือข้าวอิหยังก็เพิ่นว่าเอิ้นข้าวข้าวขยาศาสตร์ อันนี้แบบเพิ่นเฮ็ดอัด
พ่อตะเกาพ่อเคยเอามาว่า
อัดแบบนี้ก็แซ่บจ้านะ
จะได้ของเรานี่เด้
อันนี้ก็คือไอศครีมค่ะไอศครีม
ของไผ จำมาเบิดอ่ะ
ไอศครีมตักใส่ถ้วยไว้ก็เลยละลายค่ะ นี่ก็จานยำวุ้นเส้นมื้อนี้สิกินเบิดบ่เนาะค่ะ นี่เด้
เชื่อไว้
นี่เด้จ้านี่เด้
เขากินมันจะไปกิน หนูบ่รู้ว่าของไผของเพราะว่าว่าหันเขาไปเอา เขาไปเอากล้วยบวชซี่นะ
แม่จ๋า
มันก็มาวางไว้นี่เนาะ
กินข้าวนำกันหลายคนอยู่จ้า
เอาทุ่งก้อนใส่ปาก
เด้
โอ้ยบ่เอาก่อนเอา
<laughs>
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บหลายซุปหน่อไม้ส้ม
จ้ะเดี๋ยวค่ะ
ซุปหน่อไม้ดอง
ซุปหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ดองจ้าแซ่บๆเลยคุณนะ
น้ำกัน
คุณนะ น่ากิน
เจ้าก็อ้าปากกว้าง
นะ
เออนั่นแหละลูก
มีแต่แนวแซ่บๆจ้า
สมแล้วก็ไม่เข้ม
มันเข้มเรื่อง
มัน
ข้าวเช้า
โจม แม่รุ่นแก้แค้นไหม
แต่ว่ายังเฮ็ดจางไว้นี่ดีที่สุด จางนี่มัน บ่เป็นหยังกินได้
เออมันตึมได้มันเข้มตึมได้
แม่มาเติมเข้าก็กินได้
กิน
คันส้มก็กินบ่ได้
กินลาบกินลาบปลาดุกไปเบิดจานหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ เบิดไปแล้วหนึ่งถาดค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ เนี่ย อันนี้ลาบปลาดุกลาบปลาดุกค่ะ อันนี้กับผักกินไปเบิดจานหนึ่งแล้วจ้าถาดหนึ่งแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นชุดที่สองจ้า <laughs> ย่ามันเสร็จต้องกินเลน กินกับข้าวไปได้
แม่บ้านค่ะ
<coughs> มาจ้า มากินน้ำกันแซ่บแซ่บจ้า บุญกุศลมื้อนี้กะ
ได้ละย่างเมื่อ
ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เดียว ตึม
อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนจ้า คิดสังไหนสมความมาตรปรารถนาเด้อจ้า
เอว
ประสบผลสำเร็จครอบครัวอบอุ่นนะคะเนาะ
มากหลาย เออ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  ไม่ใช่แอล แม่แอลมากหลายจอย
เมื่อใดไปทายสวนดอกพร้าวแล้วอยู่ไปทายสวนดอกพร้าว น้ำขัง ทายให้ระเบิงอยู่
ถ่ายให้มันแน่
อืม สวนดอกพร้าวแล้วอยู่หน้าบ้าน
มันจะมาอยู่เดือนจะมา สิง่ายมากเบิด
บอก
มันอยู่เมืองอุดร เมืองอุดร
อือหือ
สร้างบ้านสามล้านเฮ็ดหัวอีกล้านหนึ่ง สี่ล้าน
อันยุก็หลายแล้วเนาะ
ตรงน้องข้าอีกหลายอีแม่
กินแต่เส้นพุ่นนะเครื่องค่ะ
บ้านคือจังอันสารอยู่นี่หลังหนึ่งแม่เดี๋ยวจะนอน
แซ่บอ่ะ
แม่นั่งไปนั่งเทิงรถค่ะ
เห็นบ่ อ้อมเลี้ยวหันบ้านคือศาลแม่เนี่ย ลูกน้องชายอีแม่
เอาไม่ไง
ตอนจะตายเรียบผู้เดียวมันตายแล้ว
ผมก็ใกล้สีดำแล้วผมนะ ตะกี้ผมผมขาวค่ะ ใส่แชมพูเจ้าของเฮ็ดเอง
อันนี้
สบู่ก็ใส่สบู่เจ้าของเฮ็ดเองค่ะ
เอาอัน มันก่อนนะ
ผิวหน้าก็ดีขึ้น
ผมมันคือแดงดีแท้
ฮะ
มันก่อนนะ
คือน้ำยา
เราเอาอัน
มันบ่ได้
เอานั้นมาใส่น้ำ
ได้ย้อมบ่
เราเฮ็ดอัน
บ่ได้ยอมมันบ่ได้ยอมเนี่ย ตะกี้ขาวบานนี้เดือบแดงแล้ว
เราเราก็เฮ็ด <coughs> มันสิมีกาวถ้ามีแดงถ้าแดงนะ
กาวใส่
จ้า ก็ของอีเบะไปไว้
ยา
อืม
น้ำยาสา
อืม ว่าสิเฮ็ดมาให้อย่าเฮ็ดเลยให้ไอบีเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ ไอบีใส่อยู่ แบบชนิดมีแต่หัวเสือ
เขาก่อนเหมือนเจ้าขาวแล้ว
บ่มีหัวเสือแชมพูเลยมีแต่สมุนไพรล้วนๆนะแม่
เห็นผมหน้าแดงน่ะย้อมบ่บ่บ่ได้ย้อมใส่ผู้เจ้าแล้วเว้ย
งามอ่ะ
มันมีอัน ไม่แต่บ่บ่บ่มีบ่มีหัวเสือนะแม่ แม่ มีแต่สมุนไพรล้วนๆเลย จ้าหนูกำลังเฮ็ดให้ไอบีอยู่
ยานออกหาของหาท่อเลยเหรอจริง
อันคนแล้ว
อื อร่อยมาก เหลือแต่เครื่องค่ะ เดี๋ยวต้องกินสลับกินก่อนนะจ๊ะให้หนูกิน
ลาบอีดีนะแซ่บเอาเบิร์ดนะทั้งลาบนะเฮากัน
อืม
ไปกินอย่าง
ลาบปลาดุก
กล้วยบดชี
เราไม่แรงก็ได้ ไปจะให้
มันมีแต่แนวหมักๆไหม กล้วยบดชีกับมัก ท้องแตกดีกว่าของเหลือนะวันนี้
ลาบ ลาบอี
แต่ว่า เป็นนอกไปเนาะ ที่ล่ะ
แล้วก็หาแม่จันแม่จัน
โอ้ยจัง
ของแม่สีพร ของแม่สีพรแล้ว ของแม่สีพรแล้ว นั่นนะ
มันก็ไม่พอที่จะอันเดียวมันจะล้างที่
ต้น
อือหือ
ใส่หม้ออยู่
แซ่บมากค่ะแซ่บมากเลยค่ะ
นะ
เมื่อเมื่อนี่เป็นวันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่เหรอ
อาคนซื้อใส่คนละถุง
สิบ สิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อันนั้นคนเฮ็ดกินบ่แม่น
เมื่อนี้วันอาทิตย์จ้าวันที่สิบเอ็ดสองห้าหกห้าจ้าฝนตกเบิดคืนค่ะเมื่อนี้ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่คือกันจ้า เป็นชุดชุดที่สี่ค่ะคือ
เอาไม่ยายเอาคน เอาว่า
คือไอศครีมค่ะ อันนี้ชุดที่สี่ไอศครีม
เอาคนมาลูกเอาว่าย่ายตามให้
อือหือ
จ้า เอาไปไว้เชียงหน้าแล้วลูก
ถั่วลิสง
แม่มา
อือหือ อิ่มมาก
ไม่งั้นจะขอเลย
บ่ได้อันย่ำมันกับปลาคอยไปกินเบียร์
ถุงนั้นมันมีบ่ เอาถุง เอา
ผักตองเมื่อวานนี่เป็นเมื่อ
เอาแม่
ยายข้าวสากแจกข้าวสากภาคอีสานค่ะ วันขึ้น
ยาแม่
ขึ้นสิบค่ำเดือนสิบค่ะเพิ่นเอิ้นว่าสิบเพ่งนะจ๊ะก็เลยมีขนมจำพวกนี้จ้ะพวกข้าวตอกนะคะ มันเขาเอิ้นข้าวตอก เขาขยะสาก เขาเรียกว่าขนมกินหลาย
อ้อน
ของกินเพียบเลยค่ะ ผู้ใหญ่อยากมีแน่กินหลายๆมาวัดเด้อได้บุญพร้อมท้องก็อิ่ม ท้องก็อิ่มได้บุญพร้อม จ้ะ
เอาเอาเอาแต่นั่นต้องว่าเอาแต่นั่นละอันบวชบวชอัน บวชกล้วยบวชกล้วย
แบบ
ที่เป็นแซ่บแต่มันเหลือมันก็เลยเอา
ว่ามากินไอศครีม อันนี้ครีมแบบนี้ก็ แบบนี้ก็แซ่บจ้ะ เออ อันนี้มันจะมัดให้เป็นก้อนๆปั้น ได้เนี่ย
ถุงเก่าใส่ถุง
ใช่เป็นชิ้นอย่างเนี้ย เพิ่นจะอัด
เก่า เดี๋ยวกินกับของแบบ
อืม แบบนี้ก็แซ่บอยู่ค่ะท้องไหล มันเหนียวค่ะมันเหนียวมันเป็นเหนียวเหนียวนุ่มๆมันก็เลยกัดยากจักหน่อยค่ะ
เจ้าไปกินน้ำห้างไปกินบ้านมันแห้ง เออมันเอาลงมามันนึงเรียกหอยติด เต็ม
ไอ้ติมยังมาไม่สวย
เป็นก้น
เอาบ่
เป็นก้นเลื่อน
อื้อหือ
บ่หวาน
เนาะไอศกรีม
ลาเอาไปกินมะนาวไปเนี่ยเก็บได้
ลาไปก่อนเด้อค่ะคลิปนี้ค่ะ
จานมันแห้งค่ะเอาลูกไอติมได้
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์โอ้
เดี๋ยวจะเย็น
โอ้ลูกอิ่มแล้วว่าเอาอีกแล้วแม่
ลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปนี้จ้า
ไม่ว่าอีก แม่อิ่มอิ่ม
อายุ
กินหลายบ่ได้
ดีมีสุขทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าบุญกุศลมื้อนี้ก็แผ่ไปถึงเพื่อนๆ
บ่เนี่ย แต่ถ้าเมียแรงเลยค่อยไป
อ๋อ
โอ้คุณอยู่หน้ามันน่ะลูก
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
จ้า
กินเล่นกันเรื่องกัน
ให้มีความสุขหลายๆจ้า
โอเค
เนี่ยยากกัน
สวัสดีค่ะ
กวนอ่อนแก้ว
ให้บอกต้นนั่น
คันคันว่าคันว่าเอา